โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนทุกคนนะผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมในส่วนของอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่ใช้สำหรับการกู้คืนไฟล์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่เพื่อนๆเคยอาจจะไปเผลอลบนะครับในฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD ทั้งหลายแหละก็แล้วแต่นะครับถ้าเผลอลบไปแล้วนะครับวิธีการที่จะกู้คืนก็มันจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งที่วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆรู้จักนะครับรวมรวมไปถึงโปรแกรมตัวนี้สามารถช่วยในการตั้งค่าการแยกในส่วนของพื้นที่ฮาร์ดดิสก์การรวบรวมพื้นที่ฮาร์ดดิสก์หรือว่าการสร้าง drive เพิ่มเพื่อเก็บงานหรือเก็บสื่อต่างๆเพิ่มอะไรทั้งหลายแหละนะผมเพื่อนก็วันนี้ไม่รอช้า ผมจะพาเพื่อนไปทำความรู้จักกันเลยครับผมก็โอเค โปรแกรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Minitool Partition Wizard นะเพื่อนไอตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับสามารถหาโหลดได้ที่ทาง Google นะเพื่อนๆสามารถพิมพ์แบบนี้พิมพ์หาคำว่า Minitool Partition Wizard ได้เลยนะครับแล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนั้นเพื่อนเพื่อนจะได้ผลลัพธ์การค้นหาเหมือนผมก็คืออ่า Minitool Partition Wizard นะครับก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ จากที่มาที่หน้าของตัวโปรแกรมแล้วนะเพื่อนวิธีการดาวน์โหลดค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับ ก็เพื่อนจะเห็นนะครับว่าเขาจะถามเราก่อนนะครับว่าเราเป็น Home User หรือว่าเป็น Business User นะครับซึ่งอย่างผมผมเป็น Home User นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ตัวที่เสียเงินนะครับเดี๋ยวตัวที่มี license นั่นเองครับผมใช้ตัวฟรีเนาะตัวฟรีตัวแรกเลยครับก็จะเขียนคำว่า Partition Wizard ฟรีกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนไปแบบนี้นะครับ เจ้าตัวโปรแกรมจะขึ้นให้โหลดแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับกับปุ่มของคำว่าดาวน์โหลด now นะครับเพื่อนๆบอกก่อนนะครับว่านี่ผมใช้ตัว Google Chrome ในการค้นหานะครับคิดว่าการใช้ตัวเบราว์เซอร์ตัวอื่นค้นหาอาจจะไม่ต่างกันครับอาจจะขึ้นเป็นหน้าเดียวกันพอดีผมยังไม่ได้ลองใช้ไอตัวเบราว์เซอร์ตัวอื่นค้นหานะก็โอเคกดดาวน์โหลดไปเรียบร้อยนะเพื่อนผมจะปิดไปเลยนะครับ ในส่วนของวิธีการติดตั้งนี่ผมอาจจะข้ามไปเลยนะครับเพื่อนเพราะว่าวิธีการติดตั้งจริงแล้วพอโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับกด next ไปเรื่อยอย่างเดียวเลยครับผมไม่มีโปรแกรมไม่มีตัวส่วนเสริมหรืออะไรครับพอดีว่าผมคุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีย์แฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ที่ทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผมติดตั้งไปแล้วถ้าผมติดตั้งซ้ำเนี่ยโปรแกรมมันจะบั๊กนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำเรื่องของขั้นตอนติดตั้งนั้นเพื่อนได้ดูนะครับก็ใครที่อยากจะรู้รายละเอียดลึกจริงๆก็เดี๋ยวทักมาถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับแต่ว่าขอข้ามไปก่อนนะครับในส่วนของการติดตั้งนะครับเพื่อนโอเคผมจะพาเพื่อนๆไปดูในหน้าของตัวโปรแกรมกันนะครับตัวโปรแกรมหลักๆก็คือเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าของผมเนี่ยมีไดร์นะครับอยู่ผมถูกแยกเป็นสาม สามสามไดก็คือจะมีตัวของฮาร์ดดิสก์นะครับผมแล้วก็จะมีตัวของ SSD แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู นะครับเพื่อนตัวฮาร์ดดิสก์ของผมจะเป็น ดับเบิลยู ที เอส นะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็น SSD ทั้งคู่นะครับผมดูไดผมแล้วผมหาไดตัวเองไม่เจออ๋อนี่ไดได E ครับได C ผมจะเป็นอ่า เอ็ม ดอท ทู นะครับผมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ได D ผมจะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับได E ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ทั้งคู่นะครับสองตัวบนเนี่ยเอาไว้เก็บงานทั้งคู่นะครับขนาดเขียนอ่าเนี่ยครับที่เขียน หนึ่งพัน เนี่ยก็คือหนึ่งเทราไบต์นะผมเผื่อใครที่สงสัยนะครับอ่า แล้วก็ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนสำคัญข้อแรกเลยก็คือการกู้คืนไฟล์นะครับวิธีการกู้คืนไฟล์นะสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะเผลอไปลบไฟล์เพื่อนๆต้องเช็คก่อนนะครับว่าไดที่เพื่อนๆทำไฟล์หายคือไดอะไร สมมุติว่าอย่างผมมีได D ได E ได C ใช่ไหมครับได C มันจะถูกแยกย่อยไปอีกว่าตอนที่เพื่อนได้ลง Windows ไว้ครับมีการแบ่ง partition ไว้ที่ตัวไหนบ้างแล้วก็ไอตัวโปรแกรมที่เผลอลบผิดไปอ่ะมันไปอยู่ใน partition หรือว่าส่วนไหนนะตัวนี้อาจจะลงลึกนิดนึงเนาะก็คืออาจจะต้องไปรื้อนิดนึงนะเผื่อใครที่ต้องการรื้อในได C จริงๆว่าได C มันเป็นไดที่ลงตัว Windows นะครับมันจะถูกแยกประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่ได E แล้วกันนะครับได E ของผมถ้าสมมติสมมตินะครับผมต้องการที่จะกู้คืนไฟล์นะครับก็คลิกขวาที่ได E หนึ่งครั้งนะครับแล้วผมกดหาคำว่า data recovery ครับกดเข้าไปแบบนี้นะเพื่อน มันจะทำการโหลดมาที่หน้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะเดี๋ยวผม pause เอาไปก่อนนะครับคือตอนนี้คือมันจะมีขั้นตอนระหว่างการค้นหานะครับไม่ว่าไฟล์ที่ลบไปแล้วหรือว่าไฟล์ที่ยังคงค้างอยู่มันจะโผล่เข้ามาในหน้านี้นะครับเพื่อนๆการค้นหาจะขึ้นที่ด้านล่างแบบนี้ครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าตอนนี้ทำการค้นหาไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไฟล์ที่เราค้นไฟล์ที่เราเผลอลบไปมันไม่กลับมาก็อันนี้ต้องอยากให้เพื่อนทำใจไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะกู้คืนไม่ได้นะครับหรือว่าใครที่สามารถกู้คืนฮาร์ดดิสก์เก่งๆได้เนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว ตัวการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมีรื้อมีแกะเรื่องในตัวฮาร์ดดิสก์แล้วล่ะแต่ว่าตัวโปรแกรมที่เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถช่วยได้นะเบื้องต้นก็จะสามารถช่วยได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะเพื่อนไม่ต้องไปหาช่างคือสามารถทำได้เองก่อนนะครับ ก็โอเคผมอาจจะยังไม่ได้กดอ่า recovery ทั้งหมดให้ดูครับเพราะใช้เวลาเยอะมากครับผมหนึ่งเทราไบต์น่าจะเยอะนะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเจอไฟล์ที่ตัวเองเผลอลบทิ้งไว้นะครับวิธีการกู้คืนครับผมก็คลิกติ๊กไปแบบนี้ครับติ๊กถูกติ๊กถูกในไฟล์ที่เพื่อนๆทำอ่าเพื่อนๆทำหายไปนะครับแล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้งครับแล้วกดคำว่า recover ครับแบบนี้ครับผมไฟล์ที่เพื่อนๆถูกลบไปนะครับมันจะถูกกู้คืนกลับมาแค่นี้เองครับไม่ง่ายเลยครับเพื่อนไฟล์ก็จะถูกดีกลับมานะครับต้องบอกกันว่าไฟล์ที่กลับมาผมคิดว่าอาจจะมีในสภาพที่ไม่สมบูรณ์มากอาจจะไม่สมมุติว่าเป็นไฟล์อ่าอย่าง Photoshop Premiere Pro ไฟล์สำคัญไฟล์งานนะมีโอกาสที่มีความเสียหายมีบ้างครับผมผมเคยกู้คืนมาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นไฟล์เสริมๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ไฟล์มันจะไม่เสียหายนะแต่ถ้าเป็นไฟล์ที่เป็นงานที่มี detail ลึกๆเนี่ยอาจจะมีความเสียหายบ้างนะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับโอเค ประมาณนี้ครับผมจะออกจากหน้านี้ไปก่อนนะครับ ผมจะไม่ได้ ทำการ ค้นหาต่อแล้วนะครับอ่ะเจ็ดออกไปนะครับอ่ะกดผิดนะครับเพื่อนยาวแล้วทีนี้โอเค กลับมาที่หน้า partition management เหมือนเดิมนะครับผม ก็ ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับอันนี้เป็นส่วนเสริมแล้วสำหรับใครที่ต้องการที่จะกู้คืนไฟล์ก็ผมคิดว่าจบประมาณขั้นตอนเท่านี้ครับคือเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันจะมีขั้นตอนเสริมๆอื่นๆที่ผมอยากจะบอกเพื่อนนะครับเช่น ผมจะบอกว่าอ่าอย่างได E ผมตอนนี้นะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำการแยก partition ไว้เลยซึ่งได E ของผมอ่ะมันจะถูกจริงๆได E อ่ะมันมีหนึ่งเทราไบต์เพื่อนๆสามารถในหนึ่งเทราไบต์สามารถแยกออกเป็น อ่าห้าร้อยกิก ทั้งคู่เพื่อให้เป็นได E ได F ไดต่างๆได้ครับเพราะจริงๆพื้นที่มันเหลือเยอะมากวิธีการที่เราจะแยกครับเพื่อนๆกดคลิกขวาเข้ามาในไดที่เราต้องการแยกนะครับเพื่อนะครับเพราะผมต้องต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ววิธีการแยกไดเนี่ยมันสามารถทำได้ตั้งแต่ช่วงที่เพื่อนๆลง Windows เลยนะแต่ว่าเผื่อใครลืมแยกนะครับก็สามารถแยกได้ทางตัวของ Windows Windows สิบ Windows สิบเอ็ด เองหรือว่าใช้โปรแกรมตัวนี้แยกก็ได้ครับวิธีการแยกอ่ะพูดเยอะไปเดี๋ยวจะงงนะฮะคลิกขวาหนึ่งครั้งครับกด split แบบนี้ครับเพื่อน เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าได E ที่เป็นไดหลักของผมนะครับคือตอนเนี้ยมันจะมีหนึ่งเทใช่ไหมครับหนึ่งเทหนึ่งเทราไบต์เลยครับเพื่อนๆสามารถแยกให้มันเป็นได F ได้หรือเปลี่ยนชื่อได้นะครับโดยที่เลือกได้ครับว่าต้องการให้ไดใหม่เนี่ยมีขนาดความจุที่เท่าไหร่แค่นี้ครับไม่ง่ายครับเพื่อนเพื่อนๆจะเห็นนะครับความจุตัวเลขด้านล่างมันจะถูกอ่าถูกแบ่งนะครับถูกแบ่งมาว่าได E จะเหลือประมาณเท่าไหร่รวมทั้งไฟล์ที่ยังอยู่ด้วยได F ที่เป็นไดใหม่จะเป็นขนาดเท่าไหร่ที่ถูกสร้างใหม่ขึ้นมาก็สามารถแยกเอาไว้เก็บเกมเก็บไฟล์ต่างๆได้เพื่อแยกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเท่านั้นเองครับเพื่อนก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแยกไดผมปิดไปก่อนเนาะเพราะผมไม่ได้จะแยกไดนะวันนี้โอเค และในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือตัวของ merge นะครับถ้ามีการแยกแล้วถ้าต้องการให้ไฟล์อ๋อต้องการให้ได E หรือได F ที่ถูกแยกมันเนี่ยกลับไปรวมเป็นไดเดิมวิธีการก็คล้ายๆกันเลยครับเพื่อนๆสมมุติว่าเพื่อนๆทำการแยกออกมาเป็นสองไดแบบเมื่อกี้นะครับแต่เบื่อแล้วไม่อยากจะแยกแล้วรู้สึกก็แยกแล้วมันไดมันเยอะแล้วมันกลายเป็นเละเทะครับวิธีการที่จะรวมกลับเพื่อนๆกดคลิกขวาหนึ่งครั้งครับแล้วกด merge แบบนี้ครับผม มันจะอ่ามันจะถามเพื่อนนะครับว่าเพื่อนๆต้องการ merge ไดไหนบ้างนะครับซึ่งผมจะไม่ได้ merge ให้ดูนะเพื่อนเพราะว่า <laughs> งานผมเดี๋ยวมันจะตีนะฮะอันนี้ผมจะเป็นขั้นตอนการแนะนำเสียมากกว่าว่าใช้ยังไงนะผมก็เลือกไดที่เพื่อนต้องการที่จะเลือกที่มันจะ merge นะครับอย่างเงี้ยมันถูกแยกไว้เงี้ย เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับเนี่ยต้องการที่จะ merge อันไหนบ้างนะครับก็แล้วก็ merge มันกลับมาแบบนี้ครับผมเลือกให้มันกลับมานะครับนี่ก็คือการ merge หรือว่าการรวม ตัวเขาเรียกว่าตัว partition หรือว่าตัวพื้นที่เนี่ยจากที่เคยแยกเป็นสองไดเนี่ยรวมให้มันเป็นไดเดียวเหมือนเดิมครับประมาณนี้สำหรับวิธีการใช้ตัว merge นะครับโอเค แล้วก็รวมไปถึงครับเพื่อนมันจะมีเรื่องของวิธีการ move หรือ resize นะครับสมมุติว่าเพื่อนได้ทำการแยกไดไปแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยได E ขนาดความจุมันน้อยกว่าได F ซึ่งจริงๆแล้วต้องการให้มันเท่าๆกันเนี่ยวิธีการทำก็คือเพื่อนคลิกขวาขึ้นมาอ่ะผมลองหน่อยได E เดียวเลยครับวันนี้คลิกขวาขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วกดคำว่า move resize ครับผม เมื่อจะเห็นนะครับว่าเนี่ยตัวไดครับมันจะถูกมันจะสามารถแบ่งขนาดครับ partition ได้แบ่ง partition ว่าต้องการที่จะเหลือ space พื้นที่เท่าไหร่ครับผมแล้วก็ไดหลักได E เนี่ยควรจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยลากตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ อ๋อเขาเรียกว่า move หรือว่า resize ตัวไดนั่นเองครับเพื่อนโอเคประมาณนี้ครับอาจจะขั้นตอนนี้จะข้ามไปเร็วนิดนึงเพราะผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ move หรือ resize ตัวไหนจะลบทิ้งไปเลยนะครับโอเคครับผมปิดไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับผมที่ผมคิดว่าหลายๆคน ยังเป็นจุดสำคัญที่ว่าอยากจะบอกเพื่อนนะครับก็คือการ format format ในที่นี้ก็คือ format ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับวิธีการ format ก็คือทุกอย่างในไดจะหายไปหมดเลย ต้องบอกกันว่าวิธีการ format เนี่ยอย่าไป format ในไดที่มีตัว Windows นะครับเพราะว่าไม่งั้นตัว Windows มันจะถูกลบพอถูกลบเสร็จเพื่อนๆจะเปิดคอมไม่ได้เพื่อนๆต้องทำการ direct การไม่ว่าจะเป็นต่อผ่านตัวหน้าเอ่อหน้าอะไรวะผมลืมชื่อไปแล้ว <laughs> ตอนที่เปิดตอนที่เปิดคอมพิวเตอร์มาใหม่มาใหม่ๆครับถ้าใครเคยลง Windows นะเวลาต่อเวลาเอา ยู เอส บี ต่อหรือว่าเอาเป็นแผ่นไดต่อเนี่ยมันต้องมีการบูตผ่านจุดต่างๆเพื่อลง Windows นะเพื่อนๆไปเผลอลบ Windows ทิ้งเนี่ยจะกลายเป็นว่าตัว Windows มันจะทำการรันนะครับเปิดเปิดปิดเปิดปิดวนใหม่ตลอดเพื่อนๆจะใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับมันจะอธิบายงงนิดนึงตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้ลง Windows นานแล้วขออภัยเพื่อนด้วยนะครับอ่าวิธีการ format ก็คือคลิกขวามาหนึ่งครั้งครับแล้วเลือกไปที่หัวข้อคำว่า format ครับแต่ผมจะไม่กดนะ <laughs> เพราะว่างานสำคัญผมเยอะมากนะเพื่อนผมจะยังไม่กดให้ดูนะกด format แบบนี้ครับได E ของเพื่อนครับมันจะถูกลบจากที่พื้นที่ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ สี่ร้อยสามสิบ กิกจะถูกลบจนเหลือว่างเปล่า เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เลย ความหมายคืองานทั้งหมดไฟล์ทั้งหมดที่อยู่นั้นจะหายไปเลย ใครที่รู้สึกว่าไดในนั้นเอ้ยงานเยอะงานไม่สำคัญลบทิ้งได้ แนะนำครับว่าลบทิ้งได้ก็ลบไปเถอะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าวิธีการก็คืออาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะงั้นก็พิจารณาก่อนแล้วกันนะครับว่าสำหรับใครที่ต้องการที่จะ ฟอร์แมต ไดหรือว่าไฟล์ทิ้งไปนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับการแนะนำในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่ตอบเพื่อน วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ